เรียนอาจารย์ประจำวิชาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไทย กลุ่มผม จะมานำเสนอปัญหาน้ำเสียในมหาวิทยาลัยราชภัฏ มหาสารคามของเรานะครับ สมาชิกของกลุ่ม มีดังนี้ครับ หนึ่ง นายกิติพิษตาล่า สอง นายเจษฎาโสศรีทา สาม นายธนารัตน์อุดมรัตน์ สี่ นายเปรมดนัยชัยภา ห้า นายอาทิตย์พันเรืองเดชครับ เป็นนักศึกษาจาก คณะเทคโนโลยีการเกษตร สาขาเครื่องจักรกลการเกษตรครับ ครับ เรามาดูปัญหาแรกกันนะครับ ปัญหาแรกเเรามาอยู่ที่โรงอาหารหน้า โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานะครับเป็นปัญหาน้ำเสียนะครับ ที่ไหลจากโรงอาหารนะครับ เกิดจากการล้างถ้วยชามและวัตถุดิบในการปรุงอาหารนะครับ ส่งผลให้เกิดน้ำเน่าเสียนะครับ ไหลลงสู่ท่อระบายน้ำ มีกลิ่นเหม็นพอสมควรนะครับ ต่อบริเวณใกล้เคียง แต่น้ำที่ไหลลงมานะครับ ก็จะมาผ่านบ่อกรองเศษอาหารก่อนนะครับ ก่อนที่จะไหลลงสู่ท่อระบายน้ำต่อไปนะครับ ครับ นี่เป็นบ่อน้ำบริเวณข้างตึก สิบหก นะครับ ท่านใดขี่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็จะเห็น บ่อน้ำเป็นสีเขียวเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผม กับมีสิ่งปฏิกูลลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ ดังภาพที่เห็นนะครับ เป็นน้ำเสียนะครับที่ไหลมาจาก อาคารต่างๆที่อยู่รอบๆบริเวณบ่อนะครับ ครับ จะสังเกตเห็นท่อนะครับเป็นท่อระบายน้ำนะครับ ที่เชื่อมต่อระหว่างบ่อ สีเขียวๆเมื่อกี้นะครับ กับห้วยค้าคางนะครับ น้ำในบ่อสีเขียวๆนะครับ ก็จะไหลลงสู่ห้วยค้าคางนะครับ ทำให้ห้วยค้าคางบริเวณนี้นะครับ เป็นน้ำสองสีนะครับ ได้ดังภาพเลยนะครับ เป็นน้ำสองสีนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่งผลให้น้ำในลำห้วยจะพลอยเน่าเสียไปด้วยนะครับ ครับนี่อยู่บริเวณสะพานนะครับ สะพานข้ามห้วยค้าคางนะครับ ติดกับคณะเกษตรเก่านะครับ สังเกตบริเวณผิวน้ำจะมีขวดพลาสติกลอยอยู่นะครับซึ่งเกิดจากฝีมือมนุษย์เองนะครับ มีความมักง่ายนะครับ ทิ้งลงไปนะครับทำให้เกิด เป็นมลพิษของน้ำนะครับ ต้องใช้เวลาหลายปีนะครับ ในการช่วยย่อยสลายนะครับ ทั้งนี้เราทุกคนนะครับต้องช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำให้มีความสวยงามและอุดมสมบูรณ์นะครับ เพื่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำนะครับ ต่อไปนะครับ ครับนี่เป็นปัญหาอีกอย่างนะครับของน้ำนะครับคือต้นผักกระเฉดน้ำนะครับ มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับส่งผลให้ไปขวางทางการเดินนะครับการเดินของน้ำการไหลของน้ำนะครับทำให้น้ำไหลไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ครับภาพต่อมานะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นกังหันบำบัดน้ำเสียนะครับทำงานโดยการหมุนตีน้ำนะครับเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำนะครับแต่ณตอนนี้นะครับเครื่องปิดอยู่นะครับ ครับภาพนี้นะครับเป็นการนำวัชพืชออกจากทางน้ำนะครับดังที่กล่าวมานะครับว่า ต้นผักกระเฉดน้ำนี้ไปขวางทางการไหลของน้ำนะครับทำให้น้ำเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ก็จะนำออกไปนะครับกำจัดอย่างถูกวิธีนะครับ หรือว่าจะนำไป ทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะครับเพื่อจะใช้ ประโยชน์ในทางการเกษตรต่อไปนะครับ ครับ สำหรับภาพนี้นะครับ เป็นการปรับสภาพน้ำเบื้องต้นนะครับ โดยสูบมาจากห้วยค้าคางนะครับเพื่อจะมาพักบริเวณ หนองนกเป็ดนะครับ และจะสูบไปนะครับสูบไปผ่านกระบวนการ ทำน้ำประปาต่อไปนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ เราต้องช่วยกันนะครับลดปริมาณการใช้น้ำนะครับไม่ทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำนะครับ และบำบัดน้ำเสียนะครับก่อนปล่อยลง ท่อระบายน้ำนะครับ เพื่อสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับระบบนิเวศที่ดีบ้านเมืองที่สะอาดสะอ้านนะครับปราศจากขยะและน้ำเน่าเสียนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเรา นั่นเองนะครับ สำหรับกลุ่มของกระผมก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ